Finders keepers.
มีกอดทอง
ซื้อซื้อเลยซื้อเลย
เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวตีพร้อมนะ ผม
มีธนูปะวะ
ถ้าผมปักเสาแล้วเตรียมมาติเลยนะ มาอย่างนี้ละ
ได้
I can sense our prey.
เห็นปะ นี่ คนเดียวเหรอ ไหนวะ
มันหนีไปด้านบนนู่น
แสดงว่า มันแยกกันนะเนี่ย
Make for this region instantly.
หรือเปล่า เอายิงหน้าไม้ระวัง
The shadow will shortly begin to spread.
เดี๋ยวมันก็ลงมา
สี่ตัว
มันอยู่อย่างงี้
Make for this region instantly.
เนี่ยเจอแล้ว
Join up! We're stronger together!
เอาเลยเอ๊ะ หนีไปหลังบ้านแล้ว
We will attack our enemies.
มันไม่ได้พวกกันเหรอ
The shadow thickens.
ยังวงจะบีบผมปักเสานะ
อยู่ข้างหลัง
หิวจังเลยพวกนี้
And you thought I was dangerous before!
ปัก เสา
Duh.
Time the claws.
เรียบร้อย
เน่จะเล่นท่าซะหน่อย
<laughs> เอ้ยผมได้ใช้ เมื่อกี้ skill ผมปักแล้วแม่มันจะใบด้วยเว้ย โอ้ทำไมฉากเท่จังวะ
เป็นไง
เอ๊ะฉากโคตรเท่
ไง เอออยากจะโชว์บอสซะเหลือเกิน
ฮะ คืออะไรอ่ะ
You have won.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่ได้สู้กับเทพมังกรเฉย
ในที่สุดเราก็เก็บ แก้วมังกร7ลูก
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เมียสัก 100 คน